สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แม่คอมเมนต์ไม่หยุดพักไม่เหนื่อยหรือไงกันครับคอมเมนต์แซะน้องยูกิไม่เลิกกันสักทีนะไอเราก็จะหยุดประเด็นดราม่าเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ไปเห็นคอมเมนต์ต่างๆนานาที่เข้ามาก่อกวนน้องยูกิก็เห็นแล้วเหนื่อยแทนใจน้องยูกิจริงๆเลยนะครับแม่แซะกันไม่เลิกไม่หยุดสักทีไม่รู้นะครับเอาพลังลบมาจากไหนกันนักหนานะ ถามหน่อยว่าวันๆหนึ่งชีวิตพวกคุณมีความสุขกันหรือเปล่าครับเที่ยวไล่ตามคอมเมนต์ปล่อยพลังลบเป็นคลื่นใต้น้ำทำลายชีวิตผู้อื่นแบบนี้คุณมีความสุขกันดีหรือเปล่านะถามหน่อยน้องยูกิครับล่าสุดก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เลยว่าถ้าเกิดยังแซะไม่เลิกน้องยูกิเขาก็จะใส่กลับแล้วนะเขาต้องต้องตอบโต้แล้วนะครับเขาจะไม่ปล่อยแล้วนะ เก็บมาสองปีเต็มๆนะครับถึงเวลาน้องยูกิ ต้องปล่อยของจัดเต็มให้พวกเหล่านี้สักหน่อยนะครับจะได้เข็ดหลาบจะได้หลาบจำนะบางท่านก็ถึงกลับมาบอกน้องยูกิเลยนะครับว่าให้น้องเนี่ยอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปตอบโต้เพราะว่าถ้ายิ่งไปตอบโต้เนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะดิ้นนะครับมันก็จะคิดว่าน้องยูกิเนี่ยไปให้ค่าพวกมัน ลดเกรดลงไป นะครับเหมือนเป็นการทำให้พวกมันเนี่ยได้ใจนะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับแอดนะครับแอดขอเตือนน้องละกันว่า คนเราเนี่ยมีอารมณ์ได้นะครับในเรื่องของความรู้สึกมันอาจจะเจ็บอาจจะรู้สึกไม่ดีได้แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับมีเงินอยู่ตรงหน้านะมีงานอยู่ตรงหน้า มีคนที่รักเราอยู่ตรงหน้า มีสภาพแวดล้อมที่ดีคนรักเราที่ อยู่ข้างล่างเวทีอยู่ตรงหน้าเราและเราใช้ความสามารถของเราแสดงโชว์ให้เต็มที่นั่นแหละครับคือการฟาดแบบจุกๆไปเลยเอาความมั่นใจใส่ลงไป energy ใส่ลงไปเติมพลังลงไปให้คนดูเห็นว่าเนี่ยแหละคือยูกิเพ็ญผกาในลุคใหม่ แบบชัดเจนแบบสร้างความมั่นใจให้มากกว่าเดิมนะครับไม่ต้องไปตอบโต้นะครับไม่ต้องไป อะไรทั้งนั้นนะไม่ต้องไปฟ้องให้เสียเวลาขึ้นศาลให้เสียเวลาไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้พวกนั้นนะครับโชว์อย่างเดียวทำงานหาเก็บตังค์เลี้ยงพ่อแม่ มีเป้าหมายชัดเจนนะครับอย่างเงี้ยดีที่สุดเชื่อแอดดิวนะครับแล้วแอดดิวก็หวังว่าน้องยูกิจะโตขึ้นเป็นคนที่มีคุณภาพได้เพราะการนิ่งและการไม่ไปยุ่งกับใครเป็นตัวของตัวเองในแบบเวอร์ชั่นของยูกิดังในแบบของตัวเองปลุกพลังขึ้นมาแล้วสร้างกำลังใจให้ตัวเองพุ่งขึ้นทะยานสู่ซูเปอร์สตาร์ไปเลยครับผมวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ